นะคือเราคิดเองทำเองแต่เพลงเราทำไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าเราทำเพลงได้ก็จะเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเราทำเพลงไม่ได้อย่างเงี้ยใส่ท่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้นะโอ้เป็นช่วงที่ เขาเรียกอะไรนะวิกฤต แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสนักเรียนได้เช่นนักเรียนอาจจะ แต่งเพลงนะคะเกี่ยวกับ
Spike down A. One enemy remaining.
มันห้อยเชือกมาเลยอ่ะ
Headshot. One enemy remaining.
Let's go.
Spike down.
สูตรกูขโมยสูตรกู
One enemy remaining.
Oh yo, what the fuck?
มันจะเข้ามาแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
เอาไม่มี
เฮ้ยอะไรวะน่ะเอ็ดสาม
คุณเกินไปคุณเกินไป
Trinity, you're welcome. Dominating. What's this?
Call again. One.
Spike down A.
Oh shit. See all dumb. Let's go. Whoa, sheesh.
อุ้ยตกใจตกใจโอ
One enemy remaining. Last player standing. One enemy.
อ้าวไม่โดนเฉยได้ไงอ่ะเป็นไงอ่ะอุ้ย what the fuck อุ้ยกูงงกับกูอ่ะอุ้ยไอ้เชี่ยกูรอดได้ไง
เดี๋ยว
Spike down A.
โคตรรีบเล่น หลัก สวย เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยไปบีตะไปเอวะ
บีบี
เอ้ย โดนโน
มึงสโมกไอ้เหี้ยโมเห็นตีนนะ
เนียน
เฮ้ยเอาอ่ะ
เอาอ่ะ
อันตีเลยไม่ต้องไปยิงหรอกอันตีเต้นทันแล้ว ไม่ทันแล้วมึงยิงช้ามาก
เฮ้ย
Spike down A.
You will not kill my ally. Four. 30 seconds left. Here comes the party. One enemy remaining.
ไอ้ไปบีได้นะ ไปดิ ไปบีไปบี
One enemy remaining.
Can you just shut the fuck up for a sec, bro?
One enemy remaining.
Night night.
เฮ้ยโห นี่
เหมือนจะเก็บคีย์บอร์ดได้ว่ากูอ่ะ ตีพี่โด
One enemy remaining.
ทำไมกูโหดจังวะ
กูก็โหดโกหรอครับ
ไม่เล่นลูกซองบางทีเลยปะเนี่ย
เดี๋ยว
Spike down
ข้างในอ่ะไอ้เหี้ยตลอดเลยกูแบบจริงๆอ่ะกูกดไม่ได้ เอ้ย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  คัดเอดี
One enemy remaining.
เอ้ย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 
เฟรมเนสี่ สวยพู
มาดิไอ้สัตว์
Spike down mid.
Blocking sight.
There.
นู่นเลย
One enemy remaining.
ปานปรับแค่ นี้ ไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยใจครับ วันกรัส
Last player.
My allies. 30 seconds left.
Okay. Low, last
Enemy remaining.
108, 108.
I have the spike.
Hey, let's go, bro. Let's go.
Spike planted.
Enemy kill. 3.
เจ็บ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 
One enemy remaining.
ยินเสียง
สวย
เยเท
Last player standing.
เอ้ยเอ้ยเกินไปเกินอะไรเกินโดรุดทิเบตมาใหญ่ๆนะเอาว่าเกินไป
Enemy remaining.
สวย
เดินด้วยกัน
ไอ้พวกเอ้ยอุ้ยนิดเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ย
Train harder.
โอ้แม่ง
Spike down.
โอ้ โยนโอพีให้เฟรมนี่
Three down.
One enemy remaining.
เฮ้ยลองตัวนึงสวยเอาไอ้แม็กเอได้ไงนี่
On Friday 2 weeks from now, all right? And that would be your midterm exam.
วันนี้ว่าเร็ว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 
All right, so I hope you copy that. 1, 2, 3, we're good.
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
We're good. Okay.
Is nothing.
Number 40 is here, so we have 20.
Opponent killed.
Perfect.
One enemy remaining.
Never talk too much.
You are divided.
Down A. One enemy remaining. Player standing.
ว้าว
Ay, corazón. Poor rich.
One enemy remaining.
มาหลัง
Cannon me.
เออพี่บีซีดีเลย
ต้องปิดนะ
เลดดิ้ง
One enemy remaining.
ตอนแรกผมว่าซีทีระวัง
สวย
เนี่ยเกมโดน
คือแบบ
มิดเอามันมิดมิดอย่าไปกลัวมิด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 หนีมิดมิดมิดเดี๋ยวมิดมิดมิด
Spike down B. Enemy remaining.
มิดใจเย็นมิดมิดคำดาวมิดมิดคำดาวมิดคำดาวมิดคำดาว
Feeling area. There they are.
Oh, you ain't coming back.
เฮ้ยสวย
One enemy remaining.
เจ๊หรอ
Flawless.
สวย
นั่นไง
Spike down B.
ไม่มีคนเข้าสักคนกล้าเอโบ
Last player standing.
Decoy. Three.
ถ้าได้ให้101
10 seconds left. Eight.
ลุ้นด้วยนะ ทั้งคู่นะ
Planted.
สำหรับ MVP ในคลิปนี้นะครับผมจะให้พวกคุณช่วยกันโหวตนะครับผมชอบใครคิดว่าใครเท่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับผมและเขาคนนั้นนะครับจะได้รับเงินรางวัลไป 300 บาทนะครับสำหรับผู้ชนะใน EP นี้นะครับผมจะประกาศที่ EP หน้านะครับผมเจอกันวิดีโอถัดไปครับ
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลย
Spike down A. Last player standing.
I got the spike.
เฮ้ย เฮ้ย
Enemy remaining.